สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราจะมาลองทำสิ่งบางอย่างในเกมอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะกินยานอนหลับนะคะ แต่ว่าเราจะขยายตัวให้ใหญ่เลยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะสามารถทำบั๊กอะไรได้หรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็คือลองเล่นเฉยๆนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเราจะกดขยาย เอ้ยเดี๋ยวก่อน กดขยายตัวนะคะ แล้วเราก็จะมากินยานอนหลับกันเลยนะคะ ทุกคนหาพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะ ปรับแสงให้เห็นชัดนะคะ แล้วก็จะมากินกันเลย นี่นะคะรอเวลา โอเค ตอนนี้เราก็ล้มลงไปเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากอะเดี๋ยวทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เราวาร์ปไปที่ตัวของบอยดีกว่านะคะ เพื่อจะมาดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ทุกคนดูค่ะ ดูตัวของเราค่ะ ศีรษะใหญ่มากนะคะ นี่เห็นไหมไม่รู้จะอุ้มได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูรอบๆบริเวณตัวนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ทุกคนมีให้อุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาอุ้มกันนะคะ ทุกคนคือเราอะลืมไปว่ารถพยาบาลที่อยู่ข้างๆเนี่ยคือมันสามารถแบกร่างของคนที่ตุยได้นะคะ ทุกคนแบบว่าขึ้นรถโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะคะ แต่ตัวใหญ่น่าจะลำบากนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว คนปิวไปนู่นแล้วค่ะทุกคน สรุปไม่ได้ใช่ไหม คือรถมันเล็กกว่าตัวคนอีกอะโอเค เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะอ่ะ ลองอุ้มดูนะคะ อุ้มยากนิดนึงนะ แต่ก็อุ้มได้นะคะ เอาสรุปไม่ได้นะคะ คือคนคือแบบ โอเค งั้นต่อไปนะคะ ที่สามารถทำได้ก็คือวีลแชร์นะคะ เอาวีลแชร์เลยทุกคน นี่กดคลิกออกมาแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปรับวีลแชร์ให้มันใหญ่นะทุกคน ถ้าปรับวีลแชร์ให้ใหญ่เนี่ย น่าจะสามารถนั่งได้พอดีนะคะ โอเค แล้วก็อุ้มเลยแล้วก็วาง นี่ค่ะทุกคนก็คือสามารถนั่งได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อน เราขอขยายมุมมองนะคะ จะได้เห็นได้กว้างๆนะ เดี๋ยวทำไมมือเราแปลกๆอ่ะทุกคน อ่ะโอเค ปล่อยก่อน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับการทำคือตอนแรกว่ามันจะคิดว่ามันจะมีบั๊กอะไรที่มันน่าทึ่งกว่านี้สรุปไม่มีนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย